สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาอีกแล้ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทุกคน ทุกคนถามหาคูเปอร์มาก เยอะเลยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณที่เอ็นดูคูเปอร์นะคะ ก็มาวับวับแบนแบนแล้วก็ไปนะคะคูเปอร์ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาร้องไห้อย่างเดียว ช่วงนี้นะคะทุกคนข่าวเยอะมากตามไม่ทันเลยนะคะ แต่วันนี้เรามาสักสองสามเรื่องนะทุกคน ก็ในเรื่องของการเมืองสหรัฐเนาะก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าตอนนี้นะคะคนที่จะมาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> จากตัวแทนพรรครีพับลิกันนะคะ เนื่องจากไม่มีคู่แข่งคนอื่นภายในพรรคแล้วนะคะ ก็เนื่องจากเฮลี่ใช่ไหมประกาศถอนตัวตามคาดนะทุกคน ทีนี้ก็จะเป็นการขับขับเคี่ยวระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตนะคะ แล้วก็อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ชอบใครก็ไปลงคะแนนเสียงกันได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนปีนี้เนาะสำหรับคนที่มีสิทธิ์จะเลือกนะคะ ลงคะแนนเสียงเลือกประธานาธิบดีสหรัฐกันนะคะ ปีนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนก็ขอให้ได้คนที่ถูกใจนะคะ มาต่อกันด้วยข่าวของธนาคารกลางสหรัฐกันนิดหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะคะ เขาบอกว่านะคะนายเจอโรมพาวเวลนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะทุกคน กล่าวว่าเฟดตระหนักดีถึงความเสี่ยงที่กลุ่มคนในวัยทำงาน ได้รับจากนโยบายการเงินที่เข้มงวด แต่การที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้นั้นจะขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจได้ปรับตัวตามที่เฟดคาดการไว้นะคะ ขณะที่เงินเฟ้อชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ เขาก็มีการย้ำนะคะว่าเริ่มจะหั่นดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ หากเศรษฐกิจเนี่ยปรับตัวตามคาดนะคะ ทั้งนี้นะคะ ในการเข้าพบคณะกรรมาธิการของธนาคารกลางประจำวุฒิสภานะคะในวันนี้ นายเจอโรมพาวเวลนะคะ ได้ถูกกดดันจากนายเชอร็อกบราวน์นะคะ ประธานคณะกรรมาธิการดังกล่าวนะ ซึ่งได้การซักถามนายพาเวลว่าเหตุใดเฟดจึงไม่รีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยดอกเบี้ยเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการตกงานของกลุ่มคนในวัยทำงานนะคะ ก็นายพาเวลก็มีการตอบว่าเขาตระหนักดีถึงความเสี่ยงดังกล่าวนะคะ แล้วก็ได้พยายามหลีกเลี่ยง ซึ่งหากเศรษฐกิจมีการปรับตัวที่เราคาดหวังไว้นะคะ แล้วก็มีความคืบหน้าในการทำให้เงินเฟ้อชะลอตัวลง ก็คิดว่ากระบวนการผ่อนคลายนโยบายจะสามารถเริ่มต้นขึ้นในปีนี้นะคะ ถ้อยแถลงของอ่า นาย นายเจอโรมพาวเวลนะคะ ในวันนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เขากล่าวต่อคณะกรรมาธิการบริหารการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะ ซึ่งได้ส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ แต่เฟดยังไม่มีกรอบเวลาชัดเจนนะคะว่าสำหรับการดำเนินการดังกล่าวจะเป็นช่วงไหนนะคะ นายพาเวลกล่าวว่า เมื่อวานนะคะกล่าวว่าเขาคาดว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้หากเศรษฐกิจมีการปรับตัวตามที่เฟดคาดการไว้นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของเรื่อง <laughs> วันนี้นะ ข่าวสุดท้ายนะคะเป็น article สุดท้ายของวันนะคะที่ทำคลิปในวันนี้ก็คือในเรื่องของประกันสังคมนะคะ ใน article ที่เขาออกมานะคะเกี่ยวกับการเกษียณอายุนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเขาพูดยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจะยื่นประกันสังคมนะคะที่อายุ เจ็ดสิบ ปีเนี่ย อาจทำให้คุณเสียเวลา มาก อันนี้หรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็มาอีกแล้วคูเปอร์ <laughs> หิมะที่บ้านวันตกนะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศเย็น ก็ก็บอกว่านะคะ การรอจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะเพื่อรับผลประโยชน์จะทำให้คุณได้รับการชำระเงินรายเดือนสูงสุด เป็นไปได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะในบางกรณีการอ้างสิทธิ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะอาจเป็นโอ้โหโอ้โหโอ้โห thank you แบบ อาจเป็นการตัดสินใจทางการเงินที่ดีกว่านะคะ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะทั้งยื่นก่อนแล้วก็รอนะคะทุกคนเดี๋ยวมามาฟังกันนะคะทุกคนครูปอ <laughs> จุ๊บปากเลยเหรอคุบ พอแล้วมั้ง นะให้มาไม่อ่านข่าวก่อน ไม่ได้ข่าวอ่าน article ก่อนโอเคงั้นก็กอดกันอย่างนี้ เขาบอกการเลื่อนผลประโยชน์การรับผลประโยชน์ออกไปนะคะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเสมอไปนะทุกคนนี่เห็นไหม เกะไปนะทุกคน คูเปิลยูจะอ่านเหรอ iPad มาไม่กะกำลังจะแบตจะหมด โอเคเขาบอกว่านะคะการกำหนดอายุที่จะเริ่มเคลมประกันสังคมถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจเกษียณอายุที่ใหญ่ที่สุดที่คุณต้องเผชิญนะคะแล้วก็จะส่งผลต่อรายได้ต่อเดือนอของคุณไปตลอดชีวิตนะคะ <laughs> คุณคูเปอร์พยายาม จะไปแพท ก็คุณสามารถยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ ได้ตั้งแต่อายุ หกสิบสอง ปีอันนี้พอทราบกันนะคะแต่ทุกเดือนที่คุณรอจนถึงอายุ เจ็ดสิบเนี่ยคุณก็จะได้รับเช็คที่มันใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะคะด้วยเหตุผลดังกล่าวผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะแนะนำให้เลื่อนประกันสังคมออกไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ เพื่อรับการชำระเงินสูงสุดที่เป็นไปได้นะคะ อันนี้ถ้าเรามีกำลังทำงานอยู่ก็ก็ รอให้ถึง เจ็ดสิบ ก็ได้นะทุกคนเขาจะได้รับเงินมากกว่าอาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าบางคนก็ขอยื่น หกสิบสอง อะไรก็ได้นะคะ แต่ article นี้เขาพูดเหมือนกับแนะนำนะคะ เกี่ยวกับให้ข้อคิดในเรื่องการที่เราจะเกษียณอายุอะเนาะเขาบอกว่าแม้ว่านั่นจะไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดีเสมอไปนะคะ แต่ก็ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่เหมาะสมสำหรับทุกคน การอ้างสิทธิ์ก่อนหน้านี้เป็นการตัดสินใจที่ดีกว่ามาก ในบางกรณีแล้วก็อาจช่วยให้คุณได้รับผลประโยชน์มากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ก็เขาบอกต่อไปนี้เป็นวิธีตัดสินใจว่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณหรือไม่นะทุกคน ก็มาดูเขาบอกว่าเมื่อจ่ายเงินประกันสังคมล่วงหน้า การเลื่อนผลประโยชน์ออกไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ นะคะ อาจช่วยเพิ่มการชำระเงินรายเดือนของคุณให้สูงสุดนะคะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะสะสมเงินได้มากขึ้นตลอดชีวิตนะคะ อันนี้เห็นด้วยนะทุกคน แล้วก็สิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะคะ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้คุณได้รับยอดรวมเขาเรียกอะไรเท่ากันไม่ว่าคุณจะเริ่มเรียกร้องเมื่อใดนะคะ หากคุณยื่นก่อนกำหนด คุณจะเรียกเก็บเงิน เขาเรียกอะไร มีเงินเช็คเนี่ยอาจจะเล็กน้อย แต่จะมากกว่าตอนที่คุณยื่นขออายุที่แบบแก่กว่าอะไรประมาณนี้ คือถ้ายื่นเร็วก็ได้น้อย ถ้ายื่นอายุแก่ขึ้นไปก็อาจจะได้เช็คเยอะนะคะ ที่เขาพูดนะนะ ก็บางคนก็ชะลอนะคะ ชะลอการเกษียณอายุก็จะได้รับเช็คขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ <coughs> อ๋อออกมาอีกแล้ว คลิปนี้มาบ่อยนะเนี่ย ฮะ อืม อืม ก็เขาบอกว่าการยื่นกำหนด การยื่นก่อนกำหนดอาจทำให้การเกษียณอายุมีราคาเงินนะคะ อาจจะไม่ได้มากขึ้นนะคะ เขาบอกการเรียกร้องผลประโยชน์ตั้งแต่เนิ่นๆ ยังช่วยให้เกษียณอายุก่อนกำหนดได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คุณออกจากงานเร็วกว่าที่คาดเนื่องจากการตกงานหรือปัญหาสุขภาพนะคะ อันนี้บางคนเขาก็แบบยื่นก่อนกำหนดนะคะ ทุกคนก็ด้วยเรื่องของสุขภาพอะไรด้วยนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะให้ออกจากงานนะคะ ก็อายุก็ใกล้จะเกษียณแล้วก็ยื่นเกษียณก่อนอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณ คุณสามารถเกษียณอายุได้ในช่วงต้นต้นอายุ หกสิบ ปี และเลื่อนการรับผลประโยชน์ออกไปภายในไม่กี่ปี อย่างไรก็ตามนะคะ ในระหว่างนี้คุณจะต้องพึ่งพาเงินออมนะคะ ถ้าใครมีเงินออมนะคะ หรือแหล่งรายได้อื่นๆ และเว้นแต่กองทุนเกษียณอายุของคุณจะแบบแข็งแกร่งเป็นพิเศษนะ ก็อาจทำให้เงินออมของคุณหมดเร็วเกินไปนะคะ การได้รับผลประโยชน์ทันทีที่คุณเกษียณอายุสามารถช่วยยืดอายุการออมของคุณต่อไปได้นะคะ อันนี้เขาพูดถึงหมายความว่า ถ้าเราทำงานแล้วเรามีเงินมีเงินออมของเรานะคะแต่ว่าคุณตัดสินใจว่าโอเคจะเกษียณอายุ เท่านี้แต่ว่าระหว่างนั้นคุณไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ใช้เงินออมของคุณไปเรื่อยๆ แต่ว่าไปยื่น อขอเกษียณอายุ อีกปีสองปีนะคะ อย่างเช่นอย่างอย่างถ้าสมมติว่าวันอายุหกสิบใช่ไหม เออเกิดสุขภาพร่างกายเราไม่แข็งแรงใช่ไหมทุกคนเราก็ไม่ได้ทำงาน แต่ว่า ในระหว่างที่ไม่ทำงานเราก็ใช้เงินออมของเราไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่พออายุหกสิบสองเราก็ไปขอเกษียณอะไรประมาณนี้นะคะเขา อธิบายประมาณอย่างนี้ ก็ เขาบอก หากคุณเกษียณอายุก่อนกำหนด โดยเลือกการเงินไม่ใช่ทุกสิ่งในการตัดสินใจนะคะจะเกษียณอายุแล้วก็รับประกันสังคมเมื่อใดบางครั้งแบบ การรับแบบเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆที่คุณจะได้รับจากการยื่นก่อนกำหนดก็ถือเป็นการเสียสละที่คุ้มค่านะคะที่เกษียณเร็วกว่านะคะ อีกปีสองปีอะไรประมาณนี้นะอย่างที่วันอธิบายไปนะคะคุณ มี เงิน financial อะไรเงี้ยที่ มีอยู่แล้วนะลด ค่าใช้จ่าย ที่เราจะไปขอเงินเกษียณอ่ะ ก็ไม่มีอะไรอ่าเขาเรียกอะไรก็ไม่เป็นข้อเสียนะคะสำหรับที่จะยื่นเกษียณอายุก่อนกำหนดนะคะก็ early early ก่อนกำหนด เกษียณอายุก่อนอ่า full retirement age นะคะทุกคน เอาง่ายถ้าเป็นภาษาไทยเราจะอธิบายยังไงอ่ะ คุณทำงานไปคุณมีเงินออมนะคะเราไม่ได้ไปพึ่งเงินประกันสังคมอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะเหมือนกับเหมือนวันพูดไปสักครู่นี้นะคะก็คืออายุหกสิบเนี่ยเราคิดว่าเออสุขภาพเราไม่ค่อยดีแล้วอีกสองปีเราจะเกษียณอยู่แล้วนะเราภายในสองปีเราก็ ใช้จ่ายเงินที่เราออมมานะคะแล้วก็อีกสองปีเราก็ไปขอเกษียณอะไรเงี้ยก็เงิน ก็จะได้เงินเกษียณอายุ นะคะใน เขาเรียก early retire เนาะ ก็จะไม่ได้รับเต็มจำนวนนะคะก็จะได้ น้อยกว่าที่เราไปขอเกษียณอายุเต็มจำนวนนะคะอย่างเจ็ดสิบอย่างนี้อาจจะได้เยอะนะ เขาบอกว่า <coughs> มีอีกสถานการณ์หนึ่งนะเมื่อคุณ ชะลอผลประโยชน์นะคะแม้ว่าการเรียกร้องสิทธิ์ล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆอาจเป็นการดำเนินการที่ชาญฉลาดในหลายๆสถานการณ์แต่การเลื่อนประกันสังคมออกไปจะช่วยเพิ่มการชำระเงินรายเดือนของคุณได้อย่างมากก็คือการเลื่อนเกษียณออกไปเนี่ยให้มันถึง full retirement age เนี่ยก็จะได้รับเงิน ค่อนข้างจะเยอะนะ เขาว่าอย่างนี้นะทุกคน ก็อย่างอายุเกษียณเต็มจำนวนนะคะ full retirement age คืออายุที่คุณจะได้รับผลประโยชน์เต็มที่ตาม รายได้ทางอาชีพของคุณนะคะแล้วก็มีอายุหกสิบเจ็ดปีสำหรับคนที่เกิดในปีหนึ่งเก้าหกศูนย์นะคะก็ตัวอย่างนะคะถ้า คุณ จะเกษียณอายุอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วมีการยื่นเอกสารเมื่ออายุดังกล่าวนะ คุณจะได้รับเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน อันนี้ประมาณนะคะ ซึ่งเป็นผลประโยชน์โดยเฉลี่ยของผู้เกษียณอายุณเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แต่ว่าหากคุณยื่นเรื่องโดยเร็ว ที่สุดเมื่ออายุ หกสิบสอง ปี ผลประโยชน์ของคุณก็จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างถาวรโดย เหลือให้คุณอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าเรายื่น ถ้าเรายื่นเต็มจำนวน หกสิบเจ็ด นะคะ คุณก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อเดือน แต่ว่าถ้าคุณยื่นก่อนกำหนดนะคะ หกสิบสอง ปี ผลประโยชน์ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ อันนี้เขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะ การเลื่อนการเคลมออกไปจนถึง เจ็ดสิบ เนี่ย คุณก็จะได้รับผลประโยชน์เต็มจำนวนพร้อมโบนัส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน โอ้ อันนี้เหมือนเอาเงินมาล่อเราอย่างที่เราพูดกันนะ หรือ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ต่อเดือน อันนั้นก็เป็นเงินที่มากกว่าที่คุณจะได้รับเมื่ออายุ หกสิบสอง ปี ถึง หนึ่งพันยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อเดือนนะฮะ อันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่ายื่นก่อน อ่า แล้วก็ยื่น หลังอ่ะ เช็คมันก็จะต่างกันนะคะสำหรับผู้เกษียณอายุแต่จริงๆอ่ะ ถ้าเรา อ่า วันเนาะ ถ้าเรายังมีแรงทำงานแล้วมีความสนุกกับการทำงานเงี้ยถ้ามีแรงอยู่นะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคน ถ้าเราคิดว่าเราจะเกษียณแล้วเรามีเงินพอ financial อะไรเราพอแล้วนะยื่นหกสิบสองนะวันว่า ก็ดีนะคะมีก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อข้อเสียก็คือคุณก็จะไม่ได้รับเงินเกษียณอายุ เต็มจำนวนที่คุณควรจะได้รับแถมโบนัสอีก เหมือนเขาเอาเงินมาล่อนะคะถ้าคุณยื่นหกสิบสองเงินก็จะ drop ลงนะคะทุกคนก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ ก็ตัดสินใจเอานะคะว่าจะเกษียณตอนอายุกี่ปีนะทุกคน นี่เขาบอกว่าขอย้ำอีกครั้งว่าการเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในการเลือกเวลาเข้ารับ เวลาที่เราจะไปยื่นขอเกษียณนะคะ มีเหตุผลของแต่ละบุคคลนะคะก็ ยื่นก่อนก็ได้ถ้าเกิดเรามีความพร้อมนะคะจะยื่นหลังถ้าเรามีกำลังที่จะทำงานอยู่นะคะก็ทำไปเรื่อยๆสนุกสนานอะไรประมาณนี้นะคะถ้าสุขภาพเราไม่ดีเราก็ออกมา เกษียณดีกว่าแล้วก็มารักษาสุขภาพแล้วก็ enjoy กับชีวิตเกษียณอายุอะไรประมาณนี้ก็ แล้วแต่วันว่านะแล้วแต่คนพร้อมแล้วก็ความพร้อมของเราแล้วก็ financial นะคะทุกคนการเงินของเราพร้อมแล้วก็คิดว่าช่วงที่เราเกษียณอายุเนี่ย มันสามารถ cover ทุกอย่างที่เราใช้จ่ายหรือเปล่านะ มีหลายๆอย่างอะที่เรา เขาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการเกษียณอายุนะคะ ในบทความที่วันอ่านนะคะของ ข่าว ต่างๆนะคะ เขาก็แนะนำดีนะคะ ก็เราก็เอามาคิดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเกษียณดีไม่ดีนะคะ ถ้าวันนะ ถ้าวันอายุ หกสิบ หกสิบเจ็ด ถ้าหกสิบ หกสิบสองเนี่ย ถ้ายังมี เขาเรียกอะไรนะ มีกำลังก็จะทำไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ถ้าเราเบื่อ ที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย เราก็ นะ รับเงินเกษียณนะทุกคน ก็ออกมา ถ้าเรา เขาเรียกอะไรนะ การเงินเราดีก็ไม่เป็นไรก็ออกมานะทุกคน แต่มันมีข้อข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเกษียณ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เกษียณ อยู่ที่แบบเกษียณ full retirement age อะนะทุกคน เราสามารถจะทำงานกี่ชั่วโมงก็ได้ หลังจากที่เราเกษียณนะคะ แต่ว่าถ้าเราเกษียณก่อนอายุอย่างเช่น หกสิบสอง เนี่ย เขาก็จะมีลิมิตเวลาทำงานนะคะ ว่าคุณจะทำงานได้กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ถ้าเรามีเงินเยอะเราก็เกษียณเร็ว <laughs> ห้าสิบ นะทุกคน โอเค ยังไงก็เป็นคำแนะนำจากบทความที่ เกี่ยวกับการเกษียณอายุนะคะ ที่เขาเอามา แนะนำให้เราในการตัดสินใจนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่กำลังจะตัดสินใจเกษียณอายุนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ตัดสินใจ ยังมีความสุข แล้วก็ขอให้แฮปปี้หลังเกษียณอายุนะคะ คลิปนี้วันมาเท่านี้แล้วทุกคนไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกับวันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ